คลิปวิดีโอนี้พาทุกคนมาเล่นเจ้า Victor Hino ห้าร้อยนะครับผมนะเป็นตัวยูโรห้าหรือยูโรไฟนั่นเองครับผมนะฮะอืมแล้วก็วันนี้เราก็มาที่ท่าเรือครับเรามาส่งงานอืมหลังจากที่เราส่งตู้คอนเทนเนอร์แล้วนะครับเราก็จะรับอ่าก๊าซนะครับผมกลับส่งที่โรงงานนะครับผมนะฮะคือเราไปกลับแบบไม่เสียเที่ยวเลยทุกคนนะครับผมนะก็จะเป็นก๊าซไนโตรเจนนะครับผมนี่นะครับอืมไปส่งที่โรงงานแห่งหนึ่งนะครับ แถวแถวท่าเรือนั่นเองครับผมนี่ก็เรามากับเจ้า โลเบตนะครับผมนะฮะเขาเรียกอะไรอะแท่นแผ่นเรียบแท่นแท่นเรียบหรือเปล่าวะ <laughs> พื้นเรียบนั่นเองครับผมนะฮะส่งตู้คอนเทนเนอร์ตู้สินค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรา ทำการไปถอดนะครับผมตัวเทรลเลอร์นี้ออกนะครับแล้วก็ ส่งให้ทางโรงงานนะครับ เราก็รับ ตัวที่เป็นไนโตรเจนครับไปเลยครับผม จอดข้างจอดข้างครับ เดี๋ยวจะมีทีมงานมาเก็บไปครับผมนะเราก็เอาไปแอบไว้ก่อน นี่การถอยฮะ <laughs> ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับแต่พอขับได้ นี่เป็นไง อือสุดยอดครับ นี่ โอเค นี่รับตู้ไปเลยฮะ วิ่งงานกันสักหน่อยครับไม่ค่อยได้วิ่งงานครับคันนี้ทำเสร็จทำไว้ตั้งนานแล้วนะครับผมนะ เรียบร้อยครับผมอืมเดี๋ยวผมพาดูครับความสวยงามฮะโอ้ย อืม กาเรนเนี่ยผมนะฮะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับสารเคมีฮะอืมลูกก็ทำรายละเอียดมาได้ดีมากทุกคน มีท่อนะครับ ท่อส่งครับผมนะฮะเอาไว้ต่อแล้วก็เปิดเลยครับพวกวาล์วต่างๆนะ ยอมรับว่าเมืองนอกเขาเก็บรายละเอียดได้ดีฮะนี่ดู ความเป็นคราบของ ท่อนะครับผมอืม อันนี้เป็นกระบอกไฮดรอลิกนะครับ เอาไว้เปิดวาล์วนะฮะโอ้ แน่นอนนะครับทำได้ดีฮะ ตัวรถของเราก็ทำได้ดีเหมือนกันครับ <laughs> อันนี้ชมตัวเองนะฮะโอเคครับผม นี่ออกจากท่าเรือกันเลยครับผมนะฮะ เส้นทางเราไปทางไหนวะเนี่ย วิ่งออกจากท่าเรือไปก่อนครับ อืม ขับเลนขวาขับเลนขวาโอ้ย สารเคมีลูกพี่ขับแบบนี้โอ้โหตายแล้วอันตรายมาก อือ ไปฮะ มีขึ้นเขาด้วยโอ้ อืมสบายสบายครับผมไม่มีปัญหา มีป้ายบอกระวังถนนลื่นนะ ผมบอกเลยว่าผมขึ้นเขาเกียร์สามนะฮะตอนนี้ สุดยอดนะครับ สารเคมีไม่มี <laughs> วิ่งทางเปล่าครับ อืม เป็นถังอะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจเป็นปุ๋ยหรือเปล่า ไอ้ผ่านอุโมงค์มาฮะ อุ้ย ระยะทางของเราประมาณ สองพัน นะครับผม สองพัน เมตร <laughs> ไม่รู้หน่วยเป็นอะไรนะ สองพัน เมตรหรือเปล่านะฮะอืม ไม่ไกลไม่ไกลฮะ อือหือ ช่วงลงเขาครับผม นี่ต้องดูมุมนี้ฮะ ตรงไปตรงไป เลี้ยวขวาครับผม นี่มีคนข้ามถนนครับต้องระวัง เราขับเลนซ้ายอะ อืม อือหือ ออกนอกเมืองดีกว่าครับ ไปเลย แม่แถวนี้เขามีการทำนาด้วยครับผม รถสิบล้อบ้านเราจอดอยู่ฮะ เอ้า ไม่มีอะไรครับเกี่ยวเสานิดหน่อยครับ <laughs> มาถูกทางหรือเปล่าวะ น่าจะถูกน่าจะถูกครับเพราะว่า ตัวเลขเริ่มลดแน่ เฮ้ยโอ้ขับเร็วซะด้วยลูกพี่สายจะรีบ อือหือ รถพวกนี้เขาจำกัดความเร็วครับผมนะฮะวิ่งได้แค่ประมาณไม่เกินหกสิบนี่ผมเหยียบไปเท่าไหร่ละหลายสิบอยู่นะฮะโอ้เข้าโค้งโอ้ <laughs> สะพานสะพานแล้วพี่โอ้โหประมาณหกร้อยเมตรครับผมโรงงานของเราแบบนี้สวยดีครับผมนะครับทำเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรเหมาะเลยนะฮะเล่นเกี่ยวข้าวนะโรงงานไปฝั่งไหนน่าจะเป็นฝั่งนี้นะฮะเอ้ยใช่ไหมใช่ไหมนี่โหมันคืออะไรวะตรงนี้วะถูกทางหรือเปล่าพี่โอ้มีทางลงอยู่หน้าโรงงานพอดีครับถูกแล้วถูกแล้วไอ้โรงงานผลิตปุ๋ยนะครับแอมโมเนีย <laughs> ไอ้มีคนจอดรออยู่พอดีครับโอเครปภบอกว่าเข้าไปเลยโอ้ยโรงงานนี้ใหญ่กันนะโอเคครับผมก็ให้ไปจอดตรงที่รถอัตโนมัติเลยครับผมนะฮะที่จอดอยู่เป็นรถที่เขาเรียกอะไรเป็นกึ่งหุ่นยนต์นะครับผมนะขับไปจอดนะครับผมลดการใช้แรงงานคนครับนี่เห็นไหมฝีมือยังไม่ถึงครับถอยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ <laughs> ช่องแรกเลยเรา <laughs> มีโอกาสได้แก้ตัวฮะไม่ต้องรีบตั้งลำตรงๆก็ได้แล้วทุกคนนี่โยกโยกเลี้ยงเลี้ยง <laughs> โอ้ โอเค สวยงามครับผม อืม โอเคครับ ภารกิจวันนี้ครับกับเจ้าฮิโน่วิกเตอร์ ห้าร้อย ตัวยูโรห้าครับผมนะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะ ใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะฮะ ใครที่ชื่นชอบนะฮะ อยากชมแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะหนึ่งไลค์เท่ากับหนึ่งกำลังใจครับผม ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบาย